ครับผมสวัสดีทุกท่านครับมาอยู่กันในช่องอาร์ตนิเคอินะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮั่งเส็งภาคเช้านะครับประจำวันที่ 25 นะครับจากช่องอาร์ตนิเคอินะครับ เมื่อวานฮั่งเส็งบ่ายแต้มเดียวแตกอย่างกันครับ <laughs> เป็นโรคแต้มเดียวตั้งแต่จีนบ่ายทางบ่ายก็แต้มเดียวแตกนะครับ โอเคครับมาฟังการวิเคราะห์ต่อนะครับ ฮั่งเส็งเปิดเช้าเปิดลบนะครับ808ลบ06ประหยัดตัวเลขมากครับ086ถ้าเห็นสังเกตจะเป็นกลุ่มเลขคี่นะไอ้กลุ่มขอโทษครับกลุ่มเลขคู่เนาะ24ซึ่งผมก็ จับมาเลยครับวันนี้เช้าเด่น24ครับ ชอบ4มากกว่า2เล็กน้อยครับ จ่อครับ24 64 84 04 64 84ครับ ในเมื่อฟัน4อยากร้อยใส่2ครับผม เนาะลองพิจารณาดูครับสำหรับฮั่งเส็งเช้านะครับลองพิจารณาดูครับเพราะเมื่อวานนี้ ผมจำไม่ได้ละ <laughs> เมื่อวานนี้ อะไรเมื่อวานนี้ น่าจะเดินอยู่นะครับน่าจะเดินอยู่นะยังไงลองพิจารณาดูครับพอดีอีกผมเปลี่ยนหนังสือเล่มใหม่ผมไม่ได้ดูเล่มเก่า เมื่อวานจดไปเล่มเก่านะครับโอเคครับขอให้ร่ำรวยถูกหวยทุกท่านครับใครคิดดีทำดีกับช่องผมขอให้ร่ำรวยถูกหวยทุกท่านนะครับใครคิดไม่ดีทำไม่ดีใครขี้อิจฉาริษยาเขาดิสไลค์ขอให้นิ้วเป็นง่อยขอให้ กลับกันครับขอให้ได้สิ่งที่ไม่ดีกลับไปแล้วกันโอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับจากอาร์นิเคอีครับ